ชัดเจนไปเดินบุญพี่น้องเออ ราดหน้าเส้นหมี่เหลืองกรอบพี่น้องเออ เดี๋ยวไปกินกันเลยพี่น้องเออ มาพี่น้อง หมี่เหลืองกรอบ อะไรก็อร่อยพี่น้อง หมี่เหลืองกรอบรวมมิตรทะเลพี่น้อง ไอ้ราดหน้าหมี่เหลืองกรอบพี่น้อง สุดเลยพี่น้อง ใส่เครื่องปรุง ตามจริงไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรเลยพี่น้อง แต่บ่าวสิทธิ์ชอบเผ็ดพี่น้อง ให้หวานสักนิด มาแล้วพี่น้อง กินกับบ่าวสิทธิ์ จ้ำๆ เลยพี่น้อง งาลาวสุดซอยเลยพี่น้อง หวานเตียงๆ ราดหน้าคอแห้งพี่น้อง อร่อย ได้แรงอกพี่น้องเออ เลย เลยต่อพี่น้องนี่ เลยต่อพี่น้องเลย ไข่ก็พอเป็นนั่นพอดีพี่น้อง พอเป็นไอ้มะตูมอะไรไม่รู้ ยางบอนพี่น้อง รับชมที่ไหนมั่งอะพี่น้อง คอมเมนต์มาเลยทีพี่น้อง บ้านใครฝนตกกันมั่งอะพี่น้อง ในคืน บ้านบ่าวสิทธิ์ตกทั้งคืนเลยพี่น้อง ตกแน่น ครับผม จามเติบพี่น้อง บ่าวสิทธิ์ใส่สองห่อเลยพี่น้อง สองถุงเลย สองกล่องเลย นี่ หลายวันเลยพี่น้อง มากิน ราดหน้าหมี่กรอบรวมมิตรทะเลพี่น้อง อร่อยมากเลย บ่าวสิทธิ์สั่งเอาร้านข้างบ้านพี่น้อง เขาทำกินอร่อยเจ้านี้ สุดยอดเลย กินไปคุยไปพี่น้อง อร่อยมากเลย ขอเป็นกำลังใจให้ทหารชายแดนด้วยนะพี่น้องนะ ประชาชน ขอให้ปลอดภัยทุกคนเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวสิทธิ์มีแต่ให้กำลังใจพี่น้อง ส่งกำลังใจไปให้ครับผม ขอให้ปลอดภัยทุกประการเลยพี่น้อง ทั้งทหารทั้งชาวบ้านพี่น้อง เขตฝั่งชายแดนพี่น้อง บ่าวสิทธิ์อยู่ใต้ บ่าวสิทธิ์อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชพี่น้อง ย้อยที่กลางเลยพี่น้อง จานเดียวเบิ้ลครึ่งเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย เอาพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวสิทธิ์ขอตัวไปกินก่อนพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง FC ทางแม่งเขาพี่น้องที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดเลยมาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวสิทธิ์กันบ้างนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง และคลิปหน้าบ่าวสิทธิ์หาเมนูไรมาฝากพี่ฝากน้องแล้วพี่น้องรอชมนะ อย่าเพิ่งเบื่อพี่น้อง คลิปนี้บ่าวสิทธิ์ขอตัวลาไปก่อน คอยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับพี่น้อง ชัดเจนพี่เด่นบุญพี่น้องเฮ้ย